เมื่อไปเสม็ดและเสร็จทุกราย คู่รักวัยรุ่นที่พวกเขานั้นกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย แต่มาได้รับข่าวร้ายว่ากำลังตั้งท้อง เพียงเพราะสนุกเพียงชั่วข้ามคืน
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกจะไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่ารักจัดหนักในตอนไปเสม็ดภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วนะครับผม เคยออกอากาศย้อนหลังทางช่อง เจ็ด เอช ดี เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆ สำหรับคนที่ต้องการรับชมเรื่องนี้สามารถรับชมผ่านทาง YouTube หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รักจัดหนักในตอนไปเสม็ดเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายหญิงคู่หนึ่ง ทั้งสองคนนั้นเดินมาด้วยกัน แล้วจู่ๆก็มีใครบางคนมาเดินชนพวกเขา จนหนังสือที่เขานั้นไปเรียนพิเศษมาตกกับพื้น วิทย์จึงบ่นไปว่าคนอะไรชนแล้วหนีไม่ขอโทษสักคำ หลังจากนั้นแอนก็ควงแขนวิทย์ วิทย์จึงชวนแอนนั้นไปเที่ยวเสม็ดกัน หลังจากที่สอบเสร็จ ซึ่งแอนเธอก็ตอบตกลง และเรื่องราวก็ตัดมาในวันที่ทั้งสองคนนั้นมาเที่ยว แต่ไม่ได้มาเที่ยวแค่สองคน พวกเขานำพาเพื่อนมาด้วย คนที่กำลังถ่ายคลิปอยู่มีชื่อว่าเอ็ก เอ็กได้หันกล้องไปทางแอนแล้วก็วิทย์และถามว่าวิทย์นั้นมากับใคร วิทย์จึงบอกว่ามากับเพื่อน ซึ่งเอ็กก็แซวไปว่า แล้วคืนนี้เพื่อนจะสบายเฮกันหรือเปล่า วิทย์จึงบอกไปว่าไม่มี แล้วก็ไล่ให้ไปถ่ายคนอื่น ซึ่งเอ็กก็หันมาหาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าก้อง ที่มากับแฟนที่มีชื่อว่ากิฟ ซึ่งกิฟนั้นเป็นเพื่อนของแอน และติดต่อผ่านกันจนได้รู้จักกันหลังจากนั้นเอ็กก็หันกล้องไปทางสาวๆที่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเรือ และเรื่องราวก็ตัดมาที่วิทย์แล้วก็แอนที่ออกมาคุยกันตรงท้ายเรือ ซึ่งแอนนั้นเธอทำหน้าตาแบบเคร่งเครียด เพราะว่าเธอกังวลว่าผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเธอจะไม่ผ่าน เพราะว่ามันต้องรออีกตั้งสองวัน วิทย์จึงบอกกับแอนไปว่าไม่ต้องเครียด เรามาเที่ยวกันเอาให้สนุก ยังพอมีเวลาให้ได้ลุ้น ขณะนั้นเองกิฟก็พูดแทรกขึ้นมาว่ากว่าจะลากแอนมาได้โคตรลำบาก ส่วนตัวของเธอนั้นไม่ได้เครียดเลยเรื่องผลสอบ เพราะว่าเธอจะเข้ามอกรุงเทพ แอนจึงถามก้องไปว่าแล้วก้องล่ะ ก้องจะบอกว่าเขาสอบตรงเข้าคณะนิติเลยมาแบบชิวๆ ซึ่งแอนและก็วิทย์ยังคงต้องรอลุ้นผลสอบกันอยู่ ซึ่งวิทย์เขาก็รู้ว่าแอนนั้นกังวล เขาจึงพยายามปลอบใจแอน หลังจากนั้นเมื่อทุกคนนั้นเดินทางมาถึงทะเล ก็ได้กระโดดเล่นน้ำกันอย่างมีความสุข หลังจากเล่นน้ำเสร็จ แอนจึงมาคุยกับวิทย์เรื่องที่ว่าถ้าพ่อกับแม่ของเธอนั้นมี Facebook ก็คงแย่ เพราะว่าทุกคนนั้นโพสต์ลงโซเชียลกัน วิทย์จึงบอกว่าก็คงต้องขอบคุณที่เรียนพิเศษด้วย ที่ทำให้เราทั้งสองคนนั้นได้มาคบกัน ขณะนั้นเองโทรศัพท์ของวิทย์ก็ดังขึ้น ซึ่งคนที่โทรเข้ามาเขามีชื่อว่าพี่วี ซึ่งตัวของวิทย์เป็นนักกีฬาหมากรุกและลงแข่งในทุกๆปี ซึ่งปีนี้วีก็จะให้วิทย์ลงแข่งอีกครั้ง แอนจึงถามไปว่าใครโทรมา วิทย์จึงบอกไปว่าพี่วีจะให้วิทย์ไปแข่งหมากรุกแอนจะบอกว่าวิทย์นั้นเล่นหมากรุกเป็นด้วยหรอเท่จังเลยสอนเธอเล่นบ้างสิซึ่งวิทย์นั้นก็ดีใจที่แอนนั้นชมแบบนี้เพราะว่าไม่มีใครชมเขาว่าเท่มาก่อนเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเขาจะสอนให้ขณะนั้นเองก็ได้บอกกับวิทย์ไปว่าลองดูผลสิตอนนี้นะผลประกาศก่อนล่วงหน้านะวิทย์จึงเข้าไปดูและพบว่าเขานั้นสอบติดคณะเศรษฐศาสตร์คณะที่เขานั้นอยากเรียนเขาจึงให้แอนนั้นดูด้วยแต่แอนก็บอกไปว่ายังไม่อยากดูเธออยากกลับไปดูที่บ้านดีกว่ามันกระทันหันเกินไปเธอไม่ได้เตรียมใจแต่วิทย์ก็คะยั้นคะยอจนแอนนั้นยอมดูวิทย์จึงดูให้แล้วก็บอกว่าเสียใจด้วยนะแอนแต่วิทย์เพียงแค่ล้อเล่นเพราะว่าแอนนั้นสอบติดคณะที่เธอนั้นอยากเรียนทั้งสองคนนั้นได้เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันกิฟจึงแซวเอ็กไปว่าคนอย่างเอ็กน่ะจะมีที่เรียนบ้างหรือเปล่าซึ่งเอ็กนั้นเขาก็สอบติดเหมือนกันและวิ่งลงไปดีใจในทะเลเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นแอนที่เดินคุยอยู่กับวิทย์เธอได้บอกกับวิทย์ไปว่าวิทย์นั้นเคยเป็นไหมเวลาที่เรานั้นมีความสุขกับอะไรบางอย่างแต่เรายังคงต้องคิดล่วงหน้าคิดมากไปก่อนว่าชีวิตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเราจะเรียนไหวไหมแล้วเราจะเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่าวิทย์จึงบอกไปว่าอย่าเพิ่งไปคิดเลยแค่วันนี้วิทย์ได้อยู่กับแอนเขาก็มีความสุขแล้วอย่าเพิ่งไปคิดถึงอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นเลยดีกว่าซึ่งวิทย์กับแอนนั้นก็จับมือกันหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ชวนกันกลับเข้าไปในห้องแล้วก็ทำกันสบายเฮกันอย่างเมามันเรื่องราวตัดมาในวันที่วิทย์ต้องมาสอบสัมภาษณ์ซึ่งคณะอาจารย์ก็ได้ถามวิทย์ไปว่าเกี่ยวกับเรื่องที่วิทย์เป็นนักกีฬาหมากรุกแล้วก็ถามไปว่าต้องรุกหรือต้องรับยังไงวิทย์จะบอกไปว่ามันก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วเขาก็ถามไปว่าหมากรุกมันช่วยอะไรวิทย์บ้างวิทย์จึงบอกว่าก็น่าจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องความคิดและวิทย์ทำไมถึงอยากมาเรียนคณะเศรษฐศาสตร์วิทย์จึงบอกว่าเขานั้นชอบและคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขานั้นรักซึ่งอาจารย์ก็ถามไปว่าแล้วถ้าเกิดว่าวิทย์นั้นสอบไม่ติดวิทย์จะเรียนอะไรวิทย์ก็บอกว่าวิทย์ก็คงจะไปเรียนคณะอื่นแต่วิทย์นั้นชอบคณะนี้ยังไงเขาก็ต้องซิ่วกลับมาเขาไม่กลัวว่าจะเสียเวลาเพราะว่าถ้าเขานั้นชอบแล้วยังไงเขาก็ต้องทำมันให้ได้และคิดว่าเศรษฐศาสตร์มันจะทำให้เขานั้นมีอนาคตสิ่งที่วิทย์นั้นตอบเหมือนเป็นเพียงสิ่งที่วิทย์นั้นคิดขึ้นมาเองและมั่นใจในตัวเองมากๆแม้คำตอบนั้นมันจะไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งว่าอาจารย์ถามว่าวิทย์นั้นจะทำงานอะไรวิทย์ก็ยังบอกว่าเขานั้นยังไม่ได้คิดหลังจากเขาสัมภาษณ์เสร็จเขาก็มาพบกับแอนที่นัดเจอกันซึ่งแอนก็มีข่าวร้ายมาบอกกับวิทย์ว่าเธอประจำเดือนยังไม่มาซึ่งก็ทำให้วิทย์นั้นถึงกับอึ้งไปเลยเขาตกใจมากทั้งสองคนจึงไปซื้อที่ตรวจครรภ์แล้วก็จะมาตรวจกันแต่ว่าแอนก็บอกไปว่าเธอถามรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่บอกว่าต้องตรวจหลังจากประจำเดือนไม่มาสองอาทิตย์แต่ตอนนี้มันอาทิตย์เดียวถ้าตรวจแล้วมันไม่ขึ้นเราอาจจะดีใจเก้อแม้ว่าตัวของวิทย์จะอยากให้ตรวจตอนนี้เลยก็ตามวิทย์จะบอกไปว่าแต่ถ้าอาทิตย์หน้าเขามีแข่งด้วยสิแต่ก็ไม่เป็นไรแอนไม่ต้องคิดมากเพราะว่าคิดมากมันอาจจะทำให้ประจำเดือนมาช้าก็ได้ซึ่งวิทย์นั้นดูเหมือนว่าจะหัวเสียแล้วนะตอนนี้ เรื่องราวตัดมาที่ก้องแล้วก็เอ๊ะที่มายืนเล่นเกมกัน ส่วนตัวของวิทย์เขาก็มายืนชงกาแฟแล้วก็ถามกับก้องไปว่าเรื่องของก้องกับกีฟเป็นยังไงบ้าง ก้องจึงบอกไปว่าเขาไม่ได้คุยกันมาสักพักแล้ว ไปส่องใน Facebook ของกิฟกิฟก็เปิดตัวแฟนใหม่ไปแล้ว ซึ่งก้องก็บอกไปว่าเขาไม่ได้คิดอะไรมากชิวๆ เพื่อนๆจึงถามว่าแล้ววิทย์กับแอนล่ะเป็นยังไงบ้าง วิทย์จึงบอกว่าก็โอเค เดี๋ยวเขาจะต้องไปกินข้าวที่บ้านของแอนแล้ว ซึ่งทุกคนก็แซวว่าโหดูท่าจะไปไกลนะ คงต้องคิดถึงหลานแล้วแหละ เผื่อก้องกับแอนจะมีลูกกัน ซึ่งตัวของก้องนั้นก็เครียดเมื่อได้ยินคำนั้น เรื่องราวตัดมาที่แอนที่พากิฟมาลองชุดนักศึกษา ซึ่งตัวของกิฟนั้นก็ใส่ชุดรัดรูปแบบเซ็กซี่มากๆ เธอนั้นถามแอนว่าเธอนั้นเป็นยังไง แต่แอนนั้นก็ไม่ตอบ เธอดูเหมือนมีเรื่องเครียด กิฟจึงถามว่าแอนนั้นเป็นอะไร ทะเลาะกับวิทย์มาเหรอ แอนเธอไม่ได้ตอบ กิฟจึงบอกว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน แอนจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน หลังจากนั้นกิฟก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็บอกว่าวันเกิดเธอที่จะถึงก็ชวนวิทย์มาด้วยสิ หลังจากนั้นแอนเธอก็เข้าไปลองชุด ซึ่งเธอก็ได้เล่าให้กับเพื่อนของเธอฟังว่ามีรุ่นพี่ที่มหาลัยมาชวนให้เธอนั้นไปเป็นลีด ซึ่งกิฟเธอก็ดีใจแทนแอน เพราะว่าใครที่ได้เป็นลีดต้องเจ๋งมากๆ แต่แอนก็ไม่ได้ตอบตกลง และบอกว่าขอคิดดูก่อน ซึ่งเธอก็มองไปที่ท้องของเธอ เพราะว่าเธอกำลังกังวลเรื่องที่ว่าเธอกำลังจะท้อง เรื่องราวแต่กลับมาที่วิทย์ ซึ่งวิทย์นั้นเขาเอาที่ตรวจครรภ์ที่ซื้อมา มาลองเอาน้ำหยอด แต่มันก็ขึ้นเพียงแค่ขีดเดียว ถ้าเกิดว่าเป็นในยุคปัจจุบัน เราก็คงคิดว่าวิทย์อาจจะตรวจโควิดก็เป็นได้นะครับ แต่ในยุคนั้นมันยังไม่มี ซึ่งพอมันขึ้นขีดเดียว เหมือนว่าวิทย์จะทำหน้าแบบโล่งใจ แต่มันก็เป็นเพียงแค่การทดลองเล่นๆของเขาเท่านั้น และเขาก็เอาที่ตรวจครรภ์ไปทิ้ง หลังจากนั้นเขาก็มาซ้อมหมากรุก แต่ว่าเขานั้นเล่นไม่ได้เลย แพ้ตลอด พี่วีจึงถามไปว่าวิทย์นั้นเป็นอะไร ทำไมถึงเล่นแบบนี้ วิทย์จึงบอกไปว่าช่วงนี้เขายุ่งๆ เพราะว่ากำลังเข้ามหาลัย เลยมีเรื่องนู่นนี่นั่นให้ต้องทำ พี่วีจึงตอบว่าวิทย์และบอกว่า ปีก่อนก็ได้ที่สอง ปีที่แล้วก็ได้ที่สอง ปีนี้จะเอาที่เท่าไหร่ล่ะ และเรื่องราวก็ตัดมาที่แอน เธอมาเลือกซื้อของขวัญให้กับกิฟต์ เลือกแว่นตาอันหนึ่ง และขณะที่เธอนั้นรอของขวัญห่ออยู่ เธอก็มานั่งคุยกับวิทย์ที่มานั่งรอเธอด้วย แอนได้บอกกับวิทย์ไปว่า เธอนั้นมีอาการคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนด้วย จึงทำให้วิทย์นั้นรู้สึกโมโห แล้วบอกว่าคนเราน่ะเวลาเครียดมากๆ มันก็คลื่นไส้กันได้ทั้งนั้นแหละ หลังจากซื้อของเสร็จ ทั้งสองคนก็ยังทะเลาะกัน เกี่ยวกับเรื่องที่แอนนั้นอาเจียนแล้วก็คิดมาก แอนจึงบอกว่าไม่ให้คิดมากได้ยังไง นี่มันจะสองอาทิตย์แล้วนะ ประจำเดือนของเธอยังไม่มาเลย วิทย์จึงบอกไปว่าก็แอนคิดมากแบบนี้แหละ ประจำเดือนมันถึงมาช้า เขาก็เครียดไปด้วยเลย พรุ่งนี้เขาก็จะมีแข่งอยู่แล้ว แอนจึงบอกว่าไม่ให้เธอคิดมาก แต่วิทย์น่ะกลับไม่คิดอะไรเลย และถ้าเกิดว่าท้องขึ้นมาจริงๆ จะทำยังไง วิทย์จึงบอกว่าก็เดี๋ยวเขารับผิดชอบเองแอนจึงบอกว่าจะรับผิดชอบได้ยังไงเราเพิ่งขึ้นปีหนึ่งกันนะวิทย์จึงบอกว่างั้นก็ไม่ต้องเอาไว้แอนจึงบอกว่าพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะเธอไม่น่าให้วิทย์นั้นสบายเฮเธอที่เสม็ดเลยวิทย์จึงบอกไปว่าก็แอนไม่ใช่หรอที่ไม่ยอมกินยาคุมของกิฟเขาก็คิดว่าแอนนั้นกินแล้วแอนจึงตอบว่าวิทย์ไปว่าแล้ววิทย์ล่ะทำไมไม่ใส่ถุงวิทย์จึงบอกว่าก็แอนพร้อมอยู่แล้วไม่ใช่หรอเห็นร้องสักขนาดนั้นแอนจึงบอกว่าเราไม่ใช่วิทย์หรอที่ตั้งใจจะมาสบายเฮเธออยู่แล้วและวิทย์ไม่ได้ยินคำนั้นของแอนแอนก็ซึมไปส่วนวิทย์เขาก็อึ้งไปเลยหลังจากนั้นวิทย์ก็ไปเรียกแท็กซี่แล้วก็ให้แอนนั้นขึ้นไปเขานั้นพยายามง้อแอนแต่แอนก็ไม่คุยด้วยวิทย์จึงปิดประตูรถให้แอนนั้นกลับบ้านเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาวันนี้วิทย์เขามีแข่งแต่ว่าเขามาช่วยที่บ้านของก้องทำสวนก่อนเพราะว่าก้องเขาไปตกลงกับพ่อของเขาไว้วิทย์จึงถามกับก้องไปว่าทำไมไม่จ้างคนอื่นมาทำทำกันเองมันดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ก้องจึงบอกไปว่าเขาตกลงกับพ่อว่าถ้าเขาทำพ่อจะซื้อรถให้กับเขาวิทย์จึงแกล้งถามเพื่อนๆไปว่าเขามีเรื่องอยากจะปรึกษามีเพื่อนของเขาที่รุ่นราวคราวเดียวกับเขาไปทำผู้หญิงท้องถ้าเกิดว่าเป็นทั้งสองคนทั้งสองคนจะทำอย่างไรก้องจึงบอกไปว่าถ้าเป็นเขาเขาคงจะไม่เอาไว้หรอกเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้อยากจะจริงจังกับใครและคนที่ต้องเดือดร้อนก็ต้องเป็นพ่อแม่ส่วนเอ็กซ์เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเอ็กซ์เขาบอกว่าเราก็ต้องรับผิดชอบสิวะชีวิตชีวิตหนึ่งเลยนะเราจะไปทำเขาได้ยังไงหลังจากนั้นเอ็กซ์ก็ได้ไปหยิบของขวัญมาฝากให้กับวิทย์เอาไปให้กับกิฟด้วยก้องจึงถามวิทย์กลับไปว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นวิทย์ล่ะวิทย์จะทำยังไงวิทย์จึงบอกไปว่าเขาไม่มีเวลาเล่าเดี๋ยวเขาต้องไปแข่งแล้วซึ่งก้องก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาขับรถไปส่งแล้วก็เล่าในรถก็ได้ทั้งสองคนเหมือนรู้แล้วว่าไม่ใช่เรื่องของเพื่อนวิทย์แต่เป็นเรื่องของวิทย์เองเอกจึงบอกไปว่ามีอะไรก็พูดตรงๆสิอ้อมค้อมอยู่ได้และเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่วิทย์เขากำลังจะไปงานวันเกิดของกิฟต์และเขาก็เตรียมที่ตรวจครรภ์ไปให้กับแอนได้ตรวจด้วยวันนี้แอนเธอเครียดมากแม้จะมาร่วมงานวันเกิดของกิฟต์หลังจากนั้นทุกคนก็มาเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้กับกิฟต์ทุกคนนั้นร้อง Happy Birthday เสียงดังมากๆจนตัวของแอนนั้นทนไม่ไหวเธอกรี๊ดแตกกลางวงแล้วก็เดินหนีออกไป จึงตามแอนไปที่ห้องน้ำและพยายามเรียกแอนให้แอนนั้นออกมาแต่แอนนั้นก็ไม่ตอบและนั่งร้องไห้อยู่ข้างในคนเดียวจึงบอกว่างั้นก็แง้มประตูให้กับเขาหน่อยได้ไหมสิ่งที่เขานั้นเอามาให้กับแอนมันสำคัญกับเราทั้งสองคนมากๆเลยเขาจึงยื่นที่ตรวจครรภ์ให้กับแอนแอนเธอเอาที่ตรวจครรภ์มาตรวจขณะนั้นเองเมื่อแอนนั้นเริ่มดำเนินการเธอก็กำลังรอลุ้นว่าเธอจะท้องหรือไม่ และภาพยนตร์เรื่องรักจัดหนักในตอนไปเสม็ดก็ได้จบลง ซึ่งในตอนจบของภาพยนตร์ในตอนนี้นะครับผม เขาได้ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดเอาเองว่าแอนนี่จะท้องหรือไม่ท้อง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเหมือนว่าเขาจะสอนวัยรุ่นในยุคก่อนนะครับ ว่าบางทีเนี่ยชีวิตที่เรากำลังจะเริ่มต้นจะทำอะไร เพราะว่าช่วงชีวิตที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ มันเป็นชีวิตที่เราเนี่ยต้องเรียนแล้วก็จบไปเพื่อไปทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมีอะไรผิดพลาดไปก่อน อย่างตัวของแอนแล้วก็ก้องเนี่ยที่เกิดว่ามีอะไรกันแล้วไม่ได้ป้องกันนะครับผม ชีวิตของพวกเขาอาจจะสะดุดลงได้ เอาง่ายๆครับ ขณะที่ตอนที่แอนเนี่ยยังไม่ท้อง แต่เธอเนี่ยกำลังคิดมาก ทั้งสองคนนั้นเครียดแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย บางทีเนี่ยเรื่องพวกนี้มันอาจจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสะดุดไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าแอนนั้นท้องขึ้นมาจริงๆ แต่นั่นเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์ในอดีตนะครับผม เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยผมเคยทำสปอยหนังแนวนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยออกเป็นสองเสียงนะครับผม ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะคล้ายกับก้องนะครับ ที่ก้องบอกว่าเขาอะไม่เอาไว้หรอก เพราะว่าเขานั้นยังไม่ได้จริงจังกับใคร แล้วก็ไม่อยากให้ลำบากพ่อแม่ด้วย ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายของเอ็กซ์ครับ ที่เอ็กซ์บอกว่าชีวิตทั้งชีวิตเลยนะเว้ย เราจะไปทำร้ายเขาได้ยังไง เราเป็นคนทำ เราก็ต้องรับผิดชอบ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนนะครับ ได้แบ่งความคิดเนี่ยออกเป็นสองฝั่งแล้วนะฮะ แล้วถ้าเป็นพวกคุณล่ะครับ ถ้าคุณนั้นเป็นแอนหรือเป็นวิทพวกคุณจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไร ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกจะไม่จำเป็นต้องแสดงหรอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ